อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะ สวัสดีไปยัง อ่าพี่น้องทางแฟนเพจแฟนเพจด้วยนะครับ นี่ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้ ได้มีโอกาสมาถ่ายสมบูรณ์ครับ เสี่ยพงษ์นะควบคุม control โดยเสี่ยพงษ์ครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เก็บขอบมานะ สมบูญพัฒนาครับ น่าจะเป็นตัวบิ๊กจัมโบ้นะ เสี่ยพงษ์ครับถ้าจำกันได้ก็ขับหกล้อครับ ทีมงานตะเด่นเรานะ ล็อกกี้นะ สีชมพู เออ โอ้ นี่นี่นี่ มาครับ สวยจัดนะ โอ้ นี่ ไถกลับครับ นี่ จำกันได้ก็ขับล็อกกี้คันสีชมพูนะ เป็น พี่ชายแฟนของเสี่ยยวนนะ ชุดสมบูรณ์คนละคันนะครับเป็นบริษัทเดียวกัน นี่ สวยจัดนะ อาชมคลิปยาวๆครับ โอ้ ตกน้ำ อ่ะ เอ สวยครับ เป็นรถบริษัทเดียวกันนะกับ เสี่ยยวนครับ โอ้โห ขับคนละคันครับ เสี่ยยวนเห็นเกี่ยวอยู่ทางด้านหลังไทยวัสดุนะ เพื่อเมืองบุรีรัมย์เราเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายครับ เดี๋ยวถ่ายทำให้ชมนะ โอ้สวยจัดนะ สมบูญพัฒนาครับ เป็นช่วงล่างสิบสองนะครับนะ เรื่องปีนี้บิวมาใหม่นะ เอ อ๋อ ขึ้นนี่อะไรวะ อ้าว ต่อเลยครับ เดี๋ยวพงนะ อ้าว จวดครับ ตรงล่างสิบสองครับ เครื่องยนต์เกไฟนะ เป็นเครื่องยนต์ฮีโน่ครับ เค โอ แปด ซี นะ เกไฟครับ นี่โว้คุณคุณ สวยจัดนะเลดทั้งคันครับ จะคล้ายๆกันกับคันที่เสียหยวนขับนะ เป็น เท่าแก่เดียวกันครับเจ้าของเดียวกันนะ นี่ จวดน้อยจวดน้อย โอ้ข้าวข้าวหนาทึบเลยครับ ข้าวดีนะ โอ้ อาจจะสั่นๆนะครับนะ เดี๋ยวมาดูลีลาเสี่ยพงนะ เข้าหัวมุมนะ เทคนิคแต่ละคนจะเป็นไงครับ ใจเย็นตึ๊บนะ นี่ เออ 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 นี่มีงองแงนะ มีงองแงครับมีงองแง จัดนะ สวยครับ รอเหมือนกันนะสมบูรณ์นะ อันนี้ไม่ใช่ตู้แอร์ครับ เขาเรียกหัวเก๋งชมดาวนะ โอ้มีแดงไหมเนี่ย รอจัดรอจัด เออ เอ โอ้พลิกนาพลิกแซกอย่างนี้ ลำบากเหมือนกันนะครับ ต้องค่อยๆแทกไว้นะ เอาดันครับดัน เออ ปั๊มไดกินยี่สิบสามนะครับ ตัวเดินขยาบ้านะ มอเตอร์ตัวเดินนะ สวยจัด คันนี้ สมบูญพัฒนาบริษัทนี้บิ้วมาใหม่นะครับสวยนะ โบคู่นะ สองร้อยหกสิบแรงม้าครับ เอ อ่ะเสี่ยพงเกี่ยวไปทางไหนนะวะ เสี่ยพงวน สงสัยถนัด ถนัดขวาวะนี่ วนขวาครับ สวยนะ สมบูรณ์อีกคันหนึ่งที่เคยไปถ่ายให้ดู ของสีหยวนที่ที่สีหยวนขึ้นนะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูครับ โซนอำเภอเมืองเรานะอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะ เสี่ยหยวนไปลงอยู่หลังไทยวัสดุครับ สุดจานารถ สมบูรณ์เหมือนกันนะครับเงาวับเลย สวยจัดเหมือนกันนะบิวมาใหม่ครับ เอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ นี่ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ ชื่อเพจอ๊อดดั้มซิ่งนะ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ